อันนี้ก็จะเป็นบิลที่ผมได้ถอนไปก่อนหน้านู้นเลยนะครับ ก็ อ่ะประมาณนี้นะครับสิบ บาทนะครับ ตรงนี้ก็เข้าจริงๆแน่นอนนะครับ ถอนเงินจาก สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ผมคลิปนี้เราก็อยู่กันในเว็บไซต์หาเงินเข้า wallet นะครับ เว็บนี้เนี่ยสามารถหาเงินเข้า wallet ได้นะครับ ผมก็ได้รีวิวแล้วก็ทำการถอนเงินไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยกดไปที่ตัว i ด้านบนหน้าจอได้เลยนะครับ หรือว่าจะกดไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะ โอเค ก็เว็บนี้เนี่ยวิธีการทำงานก็คือจะอ่านบทความนะครับ บทความก็อันนี้เลยนะครับก็วิธีการอ่านบทความนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดไปที่บทความที่เพื่อนๆต้องการอ่านได้เลยนะครับ บทความที่เราอ่านได้เนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับที่มันมียอดเงินอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเราต้องอ่าน หนึ่งร้อยสี่สิบ วิจะได้เงิน ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าจากที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านู้นนะครับ ก็แอดมินเนี่ยตั้งไว้แค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง เท่านั้นนะครับ จาก ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ยขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ก็ถือว่าแอดมินเนี่ย ได้พัฒนาให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ได้อัปเดตมานะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะ โอเค ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่านอันนี้นะครับ กดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลื่อนลงด้านล่างเลยนะครับ ให้มันเกือบสุดเลยนะครับ มันจะมีแถบอยู่นะครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นแถบอันนี้เลยนะครับ ก็คือแถบเริ่มอ่านอันนี้นะครับ แต่อัปเดตใหม่เนี่ยก็คือต้องใส่แคปชั่นตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ให้เราใส่ตัวเลขอันนี้นะครับขออภัยนะครับ ให้เพื่อนเอาตัวเลขตรงนี้เนี่ยไปใส่ในช่องนี้นะครับอ่ะโอเค เราก็ใส่ไปเลยนะครับห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับห้าศูนย์สองเจ็ดนะครับขออภัย แล้วก็กดเริ่มอ่านตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะกดเข้าไป อ่ะประมาณนี้มันก็จะนับเวลาไปนะครับ ตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบวิหรือว่าสองนาทียี่สิบวิประมาณนั้นนะครับ เราก็รอไปนะ ตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับ เราไม่ต้องเลื่อนก็ได้นะครับ เราก็แค่เปิดทิ้งไว้ก็ได้นะครับ พอมันครบเนี่ยเราก็รับเงินไปเลยนะครับ แค่นี้นะ โอเคนะครับ หลังจากที่เรารอมา หนึ่งร้อยสี่สิบ วิปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าบันทึกแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่ายอดเงินเนี่ยได้บันทึกเข้ามาในระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือเราจะได้เงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการอ่านบทความเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับทำการเลื่อนขึ้นด้านบนได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอกับเมนูแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นจำนวนเงินของเรานะครับ จะแสดงอยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่ะก็เงินผมตอนนี้เนี่ยมีอยู่ สิบสาม บาทนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาถอนให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ ก็เว็บนี้เนี่ยสามารถถอนเข้า wallet ได้นะครับ หาเงินเข้า wallet กับธนาคารได้เลยนะครับ แล้วก็ได้จริงด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะได้จริงๆตามที่ผมได้บอกไปหรือเปล่านะครับ โอเค ส่วนวิธีการสอนแบบละเอียดวิธีการทำวิธีการสมัครอะไรเนี่ย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูที่คลิป คลิปสอนที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็คือลิงก์ของคลิปสอนเนี่ยผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้หรือว่าจะกดไปที่ตัว i ด้านบนหน้าจอได้เลยนะครับอ่ะส่วนวิธีการถอนนะครับให้เพื่อนทำการเลือกไปที่ขีดสามขีดตรงไหนก็ได้นะครับจะเป็นอันนี้หรือว่าอันนี้ก็ได้นะหลังจากที่เรากดที่ขีดสามขีดปุ๊บเนี่ยกดไปที่ขีดสามขีดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กดไปที่ข้อมูลสมาชิกตรงนี้นะครับอ่ะกดเข้าไปเลย โอเคนะครับมันก็จะมาหน้าสมาชิกแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆทำการกดไปที่ขีดสามขีดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับมันก็จะมีเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับก็ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆกดไปที่นักสะสมรายได้ตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะ โอเคมันก็จะมีเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับออกมาก็ให้เพื่อนๆทำการกดไปที่แจ้งถอนเงินตรงนี้เลยนะครับก็เว็บนี้เนี่ยหน้าตาของเว็บแล้วก็เมนูเนี่ยจะคล้ายๆกับเว็บ AdReplay เลยนะครับอ่ะพอมาหน้านี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีช่องให้เรากด เลือกจำนวนเงินอยู่ตรงนี้นะครับก็ก่อนอื่นนะครับใครที่ถอนครั้งแรกเนี่ยก็ต้องไปตั้งค่าในส่วนของช่องทางรับเงินก่อนนะครับก็ไปดูคลิปที่ผมได้สอนได้เลยนะครับผมขอไม่อธิบายซ้ำแล้วนะโอเคก็ให้เรานะครับกดเลือกจำนวนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับกดเลือกไปเลยนะแล้วเรากดเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการถอนได้เลยนะครับอย่างเช่นผมจะถอนสิบบาทนะครับตรงนี้นะครับผมก็เลือกเลยนะครับว่าจะถอนสิบบาทแล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยสองบาทนะครับผมก็จะถอนด่วนด้วยนะครับตรงนี้เงินก็จะเข้าภายในสองวันนั่นเองนะครับอ่ะกดถอนด่วนเลยนะครับ โอเคหลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับด้านล่างสีฟ้านะครับกดเข้าไป โอเคก็เป็นอันเสร็จสิ้นในส่วนของการถอนเงินนะครับมันก็จะมีประวัตินะครับที่เราถอนไปอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะตรงนี้เลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นบิลที่ผมได้ถอนไปก่อนหน้านู้นเลยนะครับก็ อ่ะประมาณนี้นะครับสิบบาทนะครับตรงนี้ก็เข้าจริงๆแน่นอนนะครับถอนเงินจากยิ้มโซนนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวบิลล่าสุดอันนี้เนี่ยก็ยังไม่มานะครับก็รอประมาณสองวันนะครับก็เว็บนี้เนี่ย ถอนเงินเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสิบ วันนะแต่ถ้าถอนด่วนนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสองวันนะครับก็จะโดนหักค่าธรรมเนียมไป ศูนย์จุดห้า นะครับก็จะหักค่าธรรมเนียมเพิ่มนั่นเองนะครับก็แลกกับเงินเข้าเร็วนั่นเองนะโอเคก็ประมาณอีกสองวันเงินเข้าแน่นอนนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเงินเข้าเนี่ยผมก็จะลงคลิปสั้นๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะมันอาจจะรอนานนะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวลิงก์สมัครเนี่ยผมก็จะแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดแล้วก็สมัครกันได้นะครับสมัครฟรีเล่นได้ฟรีถอนได้จริงแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเคยถอนแล้วครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้ผมก็จะมาถอนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ผมจะถอนให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับประมาณนี้ก็คลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็จะลงคลิปเรื่อยๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการหาเงินเข้า wallet หาเงินเข้าธนาคารหาเงินเข้า PayPal ผมก็จะสอนหมดเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ